สายฟรีห้ามพลาดนะครับ วันนี้เฮียฮ้อ บุกคริปโต RS Group เปิดตัวเหรียญ Popcoin Token เพื่อต่อยอดธุรกิจด้าน Entertain พร้อม list Bitkub Exchange ต้นปี หกห้า นะครับ สำหรับเจ้าตัวเหรียญ Popcoin ตรงนี้เนี่ยที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสร้อนแรงมาพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคนไหนที่ต้องการจะรับเหรียญ AirDrop ฟรีนะครับข้อตอนนี้เขาแจกอยู่ หนึ่งร้อย Popcoin Token นะครับ แต่ว่ามูลค่าจะเท่าไหร่เนี่ยก็รอ list Bitkub Exchange ในต้นปี หกห้า ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เรา AirDrop เข้ามารับเหรียญฟรีแล้วก็มารับกันได้นะครับ โดยจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย Popcoin Token นั่นเองนะครับสำหรับ Popcoin Token ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญนะครับที่สร้างอยู่ใน chain ของ Bitkub Chain นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Popcoin Token ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเหรียญหรือว่าเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน หรือว่าทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ทาง Popcoin เองนะครับก็ได้พัฒนาอยู่บน Bitkub Chain เนอะแล้วก็ได้เข้าหารือกับสำนักงานกลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะพร้อม list เข้าสู่กระดานเทรด Bitkub ก็ในช่วงต้นปี หกห้า นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ มาดูกันเนอะเดี๋ยวคอยติดตามข่าวกันนะครับ ตอนนี้ก็มารับเหรียญฟรีกันก่อนนะว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรก็ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับ คนไหนที่สนใจเนาะก็กดจากลิงก์ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อ มาลงทะเบียนรับก็ได้นะครับผม คราวนี้พอเรากดลิงก์ลงทะเบียนมาเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาเจอหน้าการสมัครประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องแรกก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่องที่สองก็เป็นการตั้งรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านของเราเนี่ยก็จะเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ อักขระพิเศษ แล้วก็ตัวเลขผสมเข้าไปนะครับ อย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ แล้วก็รหัสอ้างอิงตรงนี้ก็เป็นรหัสของผมเองนะครับ ใครที่กรอกให้ใส่ให้ก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับ ก็ กดยืนยันต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ รหัสนะครับ ส่งมาใน เอส เอ็ม เอส เนาะ ก็รหัส สี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวขอกรอกก่อนเนาะ สี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสาม นะครับ อ่า เรียบร้อย ก็จากนั้นพอเรากรอกไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรามากรอกในส่วนของอีเมลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอกรอกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเบลอร์ไว้ด้วยละกันเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีรหัส โอ ที พี นะครับ ไปที่เมลของเราเนาะ เป็นตัวเลข หก ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอ อนุญาตไปเอารหัส โอ ที พี สักครู่หนึ่งนะครับ โดย โอ ที พี ที่ส่งมาในเมลของเรานี่เราก็ก๊อปไปได้เลยนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง นะอ่าเดี๋ยวขอกลับไปที่หน้านี้ก่อนนะครับ เป็น แปดหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับอ่าเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วพอเรากรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับจากเมลมาเรียบร้อยเนี่ยก็ให้เรากรอกในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับเลือกเพศวันเดือนปีเกิดเดือนเกิด อ่าแล้วก็ปีเกิดนะครับเป็นเพศวันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดนะครับเลือกอาชีพเนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์กับเมลตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราผูกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตเบลอไปด้วยละกัน หลังจากที่เรากดยืนยันไปเรียบร้อยเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะบอกเนอะว่าคุณได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถไปติดตามอ่า Facebook Fanpage นะครับหรือว่าติดตาม Twitter นะครับหรือว่าไปในกลุ่มแอดไลน์ไปในกลุ่มอ่า Popcoin ก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนในการตามเนาะว่าเขามีความคืบหน้าไปตอนไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีกลุ่มแล้วก็เพจของเขาให้ไปติดตามนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นเพจนี้เลยนะครับ popcoin dot co นะครับอันนี้ก็เป็นเพจหลักของทางบริษัทเขาเลยนะครับเราก็สามารถมาดูได้นะครับว่าเอ้ยไอเจ้าเหรียญ Popcoin ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับก็สามารถมาอ่านได้เนอะเราก็ทำไมต้องมี Popcoin นะครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัยเนอะเราก็วิธีการเชิญเพื่อนยิ่งเราเชิญได้มากก็จะยิ่งได้ Popcoin มากเลยครับโดยการเชิญเพื่อนหนึ่งคนก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้า Popcoin หรือว่ายี่สิบห้า coin นั่นเองนะครับโดยเราเนี่ยสามารถ คัดลอกรหัสอ้างอิงนะครับลิงก์ลิงก์ลิงก์เชิญหรือว่าส่งเมลไปก็ได้นะครับหรือว่าจะคัดลอกเป็นเจ้าตัว คิว อาร์ Code ใบแนะนำเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับตรงนี้ก็สมัครปุ๊บรับ Popcoin ฟรีหนึ่งร้อย Popcoin นะครับอ่าประมาณนี้ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของ Community นะครับก็เป็น Community Popcoin Community นะครับตรงนี้ก็ลองมาติดตามข่าวสารก็ได้เนอะน่าจะมีเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่ามีการเอาข่าวมาอัปเดตกันในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มนี้ด้วยละกันนะครับเป็นกลุ่มของใครผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นกลุ่มของทางบริษัทตั้งหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆด้วยกันนี่แหละนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับประมาณนี้ละกันเนาะวันนี้ ใครจะทำก็ รีบไปทำนะครับมันหมดเขตถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้เนี่ยครับก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีการเชิญเพื่อนมันเชิญยังไงนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราปิด pop-up เมื่อกี้ไปนะครับก็ให้เรามากดตรงคำว่าเชิญเพื่อนเลยตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของรหัสอ้างอิงมาเราก็สามารถคัดลอกรหัสอ้างอิงก็ได้หรือว่าจะคัดลอกลิงก์เชิญก็ได้นะครับเพื่อ เอาไปให้เพื่อนสมัครต่อจากเรานะครับโดยเพื่อนก็จะได้ไปเลยหนึ่งร้อย Popcoin Token นะครับแล้วก็เราที่เชิญเพื่อนมาก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า Popcoin Token ต่อหนึ่งคนหรือว่าหนึ่งคำเชิญนั่นเองนะครับยังไงก็ ลองไปทำไปเก็บ AirDrop ฟรีกันได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเงินฟรีแบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการหาเงินหรือว่าหา AirDrop ฟรีแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ